ห่างหายกันไม่นานหลายเดือนกันเลยนะครับ ต้องบอกว่าทิ้งไว้นานๆเนี่ย นึกว่าจะมีปัญหา แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า Double Bell นะ ของเขาจะทนขนาดนี้นะครับ แม็กเนี่ยยังไม่รั่วนะ ยังใช้ได้ปกติเลย อันนี้อัดมา 2 รอบนะฮะ ส่วน WE พังไปแล้วเรียบร้อย ยังไม่ได้ซื้ออะไรมาเปลี่ยนเลย ดูนะ ความแม่นก็ 5 ปอง มาดูกัน เรียบร้อย ปองแรกมันไม่ล้มเมื่อกี้ ลองดู เรียบร้อย ใช้ได้เลย 2,500 บาทเอง เอ้ย ไม่เอา ไม่บอกราคา